สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่าง SanookdeeTV วันนี้เราจะมากินมะม่วงกันทุกคนกับน้ำจิ้ม ที่พ่อทำเองก็มะม่วงเปรี้ยวมาก ไปเราไปเริ่มกินกันเลย let's go
อืมมาเลย นะครับทุกคน ดูใกล้ๆอาจจะไม่เห็นนิดนึงนะครับทุกคน
เผ็ดมากเลยนะ
ไม่เผ็ดนะส้ม มะม่วงนั่นแหละโคตรส้มเลย เนาะ โอ้ดูเลยครับทุกคน
น้ำจิ้มไม่เผ็ดทุกคนแต่เปรี้ยว
ใช่เลย อืม
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เอาไป
อือหือ
รีบกินดีกว่านะทุกคนอันแรกก็ยังไม่หมดเลย
อือหือ อืม
ไปไป
เห็นครึ่งหน้าเราตายไปแล้วครับ ครับร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับทุกคน ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับทุกคน ร้อนไหม
ครึ่งหน้าเหมือนกัน
ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนมากครับทุกคน มาแล้วจ้ายังไม่ตายเกิดใหม่มาแล้ว
ไปเอาน้ำมาให้กูหน่อยไป
อืม
เอาแขกไปเลย
เฮ้ยกินน้ำในครั้งเดียวนะ ตบเองตบเอง เราตายไปแล้วครับ อันนี้ก็คือกินน้ำในครั้งเดียว อือหมอก ใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าก็
อืม พริกเผือกปะเนาะ
เราตักพริกมาให้เราจะกินพริกให้ดูครับทุกคน เราตักพริกก่อน กล้าตักพริกยัง
แกะกล่อง
ตักพริกยัง
อืมแล้ว
เชื่อก็ดูนี่อ๋อตักพริกจริงเขาต้อง ทำอย่างนี้ดิ
โอ้ย พูดเล่น
มันมันไม่ได้ทุกคน มันเอาไม่ได้
สีแบบนี้เลย
วันนี้ดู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  พริกหล่นนะครับทุกคน
ดูสิ โคตรใจเย็น
พริกเลยยั่ว เริ่มกินกันเลย
ไม่กล้ากินหวานพริก
เออเออหล่น ยังไม่หมดหล่นนะทุกคน
อืม อืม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 
แล้วในคลิปนั้นมันมีเด็กทุกคน ตอนนั้นมันมีน้องเรา แต่ว่า เรา
น้องเราอะ
วันนี้น้องเราไม่อยู่ทุกคน น้องไปกับแม่
อืมน้องมันไม่อยู่บ้านนะมันไปตลาดนะ
ใช่ทุกคนมันไปตลาด เออไม่ใช่ มันไปเล่น
มันไปเล่นกับเพื่อนอะไปเล่นกับเพื่อนมัน
ใช่ทุกคนไปเล่นกับเพื่อนทุกคน เราก็เลยต้องมากิน นี่เลย เราแบบไม่บอกน้องทุกคน คลิปหน้าเราจะพาไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
ตอนค่ำคืนที่แสนจะร้อนนะ
ไม่ร้อนนะคุณ มันโกหก
ไม่ร้อนนะทุกคน
กินน้ำเยอะๆเลยทุกคน
ใครนอนคนเดียวรับรองนอนเป็น ร้อนเป็นบ้าเลยนะครับทุกคน โอ้ย นี่ดู มา
ทุกคนก็อย่าไปลืม ทุกคนก็อย่าลืม ไปดูช่อง
กุ๊กเนี่ย
ช่องพี่บอยเนาะทุกคนสนุกมากเลย ช่องพี่บอย บอยขวัญถุง Channel ครับทุกคน สนุกมากเลยนะ
เท่ปะ เท่เปล่า เท่เหรอ
ขอไม่อยู่กล้องสักแป๊บนะ เผ็ดมาก
พูดมาแล้วจ้า อืม
เอาเร็วๆ
อืม
เสียงรถทุกคนมาผ่านหน้าบ้าน
แม่งผ่านในหน้าบ้านเรา แม่งหน้าบ้านคนอื่นไม่ผ่านเลยเหรอวะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเขาก็จะมามาแล้ว
มันได้กลับมาอีกไหมวะ ขอโทษที่พูดคำหยาบ
ทุกคน
อืมอืม พี่เรากลายเป็นผีไปแล้วครับ มันก็ เดี๋ยวผม <laughs> เป็นไงเผ็ดเผ็ดเผ็ดได้เหรอ ขอตัวไป ไปเผ็ดก่อนนะครับ
ขอมีอุปกรณ์สักแป๊บกับน้องนะ
อะไรจะกินอ่ะ
เรา
คนเดียวก็ได้
เอาดีไปกินแล้ว
รับลงคนเดียวดิใกล้จะหมดแล้วครับทุกคน ดูเลยใกล้จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย เผ็ดเหรอ
คลิปหน้าเราจะไป กินขนมกันทุกคน
ถ้าใครไม่ดูคลิปที่เรากินมาม่าเนี่ยก็ กดเข้าไปที่ช่อง SanookdeeTV เลยพิมพ์เข้าไป นะ อ่ะพูดแบบ
ทุกคน เรายอมแพ้ละ
ยอมแพ้เลยเหรอ
ใช่
อ่าโดนลงโทษ
ด้วยการ ทาแป้งใส่หน้า ทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาแป้งให้เราก่อน
มามาน้ำน้ำ
เอาน้ำ เอาไปแก้ว
โอ้ยแพ้จังเลย แพ้เลยเหรอ อืม อืมครับคน อืม เผ็ดมาก ครับ ไม่ยอมแพ้ มันต้องบดครับทุกคน อืม เออ เออใช่ครับ
โอ้
อืม
โอ้บาดิ
อืม
อย่าไปหน่อยดิ เราต้องให้น้องลงโทษแล้วค่ะทุกคน
แป้งมาแล้ว
เราต้องให้น้องทาแป้งใส่หน้าเราทุกคน ไม่ใช่ ไม่ใช่แป้งธรรมดาทุกคน เป็นแป้งเย็นทุกคน
เราต้องปะใส่หน้าสิบครั้ง
แปะใส่หน้าก็ได้ หลับตาแล้ว เริ่มแปะเดี๋ยวเอาลงก่อนนะทุกคน มา หลับตาแล้ว
ทำนี้อันนี้ก็คือ นี่เลย หนึ่งครั้งสองครั้งอะ สามครั้งครับทุกคน สี่ครั้งครับทุกคน ห้าครั้งครับทุกคน หกครั้งครับทุกคน เจ็ดครั้งครับทุกคน แปดครั้งครับ
โดนเลย
มาครั้งที่เก้า เก้าครั้ง สิบครั้งครับ ไม่น่า ลงโทษไงครับ ลงโทษไอเด็กกระโปรงอะ
มือตักก็ไม่ได้
ลืมตากันไม่ได้หรอ มันแพ้ไหมอ่ะ
ก็จะยอมเลย แป้งเหลวเยอะเลยก่อน
เป็นไงเป็นไง รับเชียนอะ
เราต้องให้น้องแปะหน้าเราลงไปใส่แป้งนี้ทุกคน แต่เราแปะเองไม่ได้
แม่เองแม่เองแม่เอง คือมันจะใหญ่เกิน นะ ไปเลย เลย แป้งเข้าตา
วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดแล้ว
จะครั้งด้วยนะคะ
ก็ปิดคลิปแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย